ครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมเด็กชายศิรวิทย์ฝาบัวในรายการตลอนรีวิวนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับ พามารีวิวการปิกนิกของ ผมนะครับ อันดับแรกก็คือผมจะนั่งในท้ายกระบะคันนี้นะครับ สกูตเตอร์ที่ผมขี่มาออกจากคอนโดก็คือคันนี้นะครับ อันดับแรก เราต้องจัดของก่อนนะครับ ผมกางเสื่อเสร็จแล้วนะครับ อันดับที่สองก็คือต้องจัดพวกขนมทุกอย่างไปวางไว้ ตรงที่ที่เราต้องการนะครับ เสื่อมันชอบปลิวก็เอาพวก น้ำมาวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วขนมก็วางไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ ต้องกินขนมนะครับ แต่ก่อนกินในช่วงโควิดเราต้องล้างมือกันก่อนนะครับ ล้างมือเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาแล้วก็ เอาวางไว้ นอกเสื่อนะครับ เพราะว่าวางไว้แล้วเสื่อจะเปียกนะครับ จากนั้นเราก็ กินขนมกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นเลรสปลาหมึกนะครับ แผ่นยักษ์กลิ่น extra barbecue นะครับ เราจะทำการแกะกินกันเลยนะครับ ก่อนกินต้องเอาแมสออกนะครับ แกะได้แล้วนะครับ ผมจะชิมดูว่ารสชาติมันจะอร่อยแค่ไหนนะครับ อร่อยมากเลยครับท่านผู้ชม ในตัวเลก็ จะมีรสชาติแบบ มีรสปลาหมึกแล้วก็บาร์บีคิวแล้วก็เค็มๆนิดนึงมันๆครับ มันก็จะมีรสชาติเผ็ดๆของบาร์บีคิวนิดนึงนะครับ ท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ ผมได้ทำการ ขี่สกูตเตอร์ไปเอาหมอนสองอันนี้มานะครับ ก็คือผมหิ้วตัวหนึ่ง หันหน้าออก แล้วก็อีกตัวหนึ่งหนีบไว้ มันก็จะขนมาได้แล้วนะครับ ท่านผู้ชมคงจะแปลกใจนะครับ ว่าทำไมน้ำมันเต็มอยู่ ซึ่งที่ผมล้างไปหมดขวดแล้ว เพราะว่าผมไปแล้วผมก็กรอกน้ำนะครับ ที่คอนโดผมมีที่กรอกน้ำ ผมจับสกูตเตอร์มาทั้งจับหมอน ผมก็ต้องล้างมือใหม่อีกอะครับ เอาวางไว้ด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเผื่อเปียกครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ซื้อมาแค่รสเดียวนะครับ รสที่ผมแนะนำรายการไปตอนแรก ผมกินหมดไปแล้ว พออันนี้ก็มีอีกนะครับ ผมจะให้ตากล้องด้วยครับ แล้ว ตอนนี้ ผมก็จะมาชิมอันนี้นะครับว่ารสชาติเป็นอะไร ซึ่งก็เป็นเลรสสาหร่ายนะครับรสโนริสาหร่ายนะครับ แล้วก็จะทำการแกะกินกันเลยนะครับ กลิ่นหอมมากเลยครับ รสชาติก็ เปลี่ยนจาก รสปลาหมึกมาเป็นรสสาหร่ายนะครับรสสาหร่ายส่วนรสสาหร่ายก็จะมีรสชาติแบบ ออก เค็มๆนิดๆแล้วก็มี มันๆนิดๆแล้วก็ออกรสสาหร่ายครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ